สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะฟางมีทริคดีๆเกี่ยวกับ TikTok มานำเสนอค่ะ คือวิธีการเปลี่ยนเสียงใน TikTok ให้เป็นเสียงสั่นนะคะ หรือไม่ก็เสียงหุ่นยนต์ หรือไม่ก็เสียงผู้หญิง เสียงผู้ชายที่เขากำลังนิยมกันอยู่ในตอนนี้นะคะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ฟางด้วยนะคะ ไปชมคลิปกันเลย เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเข้าที่แอป TikTok ก่อนได้เลยค่ะ จากนั้นให้สังเกตด้านล่างนะคะ จะมีปุ่มบวกอยู่ค่ะ เป็นการสร้างวิดีโอกดเข้าไปได้เลยค่ะ
Wow.
จากนั้นจะขึ้นลักษณะหน้าตาแบบนี้มานะคะ ให้เราอัดเสียงของเราลงไปปกติค่ะ ฟางจะลองอัดให้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง FANG STORY จากนั้นให้ทุกคนมองฝั่งขวามือจะเจอกับคำว่าเอฟเฟกต์เสียงกดได้เลยค่ะ ตรงนี้เราเลือกได้เลยนะคะ ว่าเราจะเอาเสียงไหน ฟางจะมาลองกดให้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง FANG STORY สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง FANG STORY สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง FANG STORY สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง FANG STORY
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง FANG STORY
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง FANG STORY เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เพียงเท่านี้เราก็สามารถเปลี่ยนเสียงเราได้แล้วนะคะทำให้วิดีโอของเรามีลูกเล่นแล้วก็น่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ดูคลิปจบแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนง่ายมากๆ แค่กดเลือกนะคะ มีเสียงให้เราเลือกหลายเสียงมากๆเลยค่ะ ใครอยากลองเล่นก็สามารถไปลองเล่นกันได้นะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปในช่อง FANG STORY ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ฟางด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ